ตอนนี้ถ่ายบริเวณรอบๆวัดบ้านผมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเราไปถ่ายเล่นกันที่บึงหนองอ้อนะครับ ผมซึ่งเป็นแหล่งน้ำนะครับภายในหมู่บ้านของเรานะครับผมได้ เพราะว่าจอดทางประตูข้างวัดได้นะครับผม นี่นะผมรอบบริเวณหนองอ้อก็จะมีการ ทำนานะครับ ผมรอบหมู่บ้าน นะฮะ นี่เป็นฝั่งน้ำหนองอ้อนะครับกำลังมา แต่ถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกดินหน่อยวิวแถวนี้จะสวยมากๆครับผม นู่นเป็นวิวนะครับ รอบๆที่เห็น วัดตรงนู้นนะครับ สถานที่รอบๆนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป หนึ่งชั่วโมงสำหรับกับเจ้ากล้อง Canon EOS RP นะครับผม ก็ถ้าเกิดรับชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ครับ สวัสดีครับ